เพื่อนๆรุ่นเดียวกันน่ะพวกวัย 50 บวกเนี่ยถ้าใครยังไม่เคยใช้นิสิตเซรั่มนะคะ แล้วก็ไม่กล้าใช้อยากแนะนำเลยว่าของเขาดีจริง ๆ
ดูผิวหน้าแม่วัย 68 ปีแล้ว แต่หน้านี่ยังเนียนยังดูโอเคอยู่เลย
ให้เทียบเลยนะคะ มือกับหน้าเนี่ย มือยังเหี่ยวกว่าหน้าอีก ผิวหน้าเนี่ยดีขึ้นอย่างเห็น
หลังใช้นิสิตเซรั่มแม่ติ๊กรู้สึกว่าหน้าแข็งแรงขึ้น ชุ่มชื้นไม่แห้งกรังฝ้ากระดูจางลง หน้ากระจ่างใสขึ้นด้วยค่ะ
เนี่ยใช้ทุกวันเลยต้องใช้ต่อเนื่องนะคะ ในเรื่องของฝ้ากระจะลดลงไปเยอะ
และหลังจากใช้มา ครั้งที่แล้วที่มาบอกเพื่อนๆ ดูหน้านี้ครั้งใหม่หล่อ กว่าเก่า
อายุมากขึ้นทุกวันเราก็ต้องดูแลผิวของเรานะคะอย่าปล่อยให้ความแก่มาทำลายชีวิตของเรานะคะ
ผมแนะนำเลยมันดีได้เห็นผลจริง ๆ หน้าของผมเต่งตึงขึ้นอย่างมาก อย่างเห็นได้ชัด
และเดี๋ยวนี้ก็หาซื้อง่ายด้วยที่ Watsons ก็มี เนี่ยแนะนำเพื่อนๆให้ใช้เลย นิสิตเซรั่ม